ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอันนี้ไหมฮะ นี่คือเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าเกม Point Blank ผมโคตรคิดถึงวันวานนะครับ โคตรคิดถึงมันเลย รู้สึกว่าตัวเองนะครับ จะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เล่นอะไรก็ไม่สนุก ผมก็เลยคิดจะกลับมาเล่นเกมเก่าๆที่ผมเคยเล่นเยอะจากกันมานาน มีความทรงจำหลายๆอย่างกับเกมนี้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกมแทนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในเกม Point Blank รำลึกวันวานกันก่อนนะครับคือผมว่าจะทำต่อปลอมตัวช่วยวอแคลนก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีลูก clan ที่จะมาฝาก clan ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะมาหาคนคุยนะครับ ในเกมนี้คือหาเพื่อนเล่นเนี่ยพอดีผมไม่มีเพื่อนเล่นนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีโดนเพื่อนทิ้งหมด เดี๋ยวผมจะลองหาเพื่อนในเกมนี้นะครับ ว่าผมจะหาได้หรือเปล่า เราต้องหาห้องที่มันใช้ไมค์ฮะรับบอแคนสกังกัด หาเพื่อนเล่นไมค์บวกดิส ไม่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 เอามาดิวะ มาดิวะ ต้องการแบบนี้พอดี เล่นด้วยครับ ขอดิสหน่อย อ่ะมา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 ส่งดิสมาแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ผมอยู่ใน Discord แล้วนะครับ
เฮ้ย มีปาก
เข้ามา
ครับครับ
ปะวะ
เข้าเข้ามาเลยห้องแปดอ่ะ
<coughs> ข่อยเอ้ยเจอเด็กเกรียนแล้วกูว่าจะมาเกรียนเขา
เร็ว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  อย่าช้าดิ
เร็วๆเลยครับ
โดนเกรียนไอ้สัส
ผมรีบครับ
อ่าครับครับมาแล้วครับ ได้ยินผมไหม
อืมโน่นนี้กดเลยกดเลยกดเลยเร็วเร็วเลย ตอนกดดิ
กดแล้วพี่
อ๋อเล่นฮัลโหลฮัลโหลได้ยินผมไหม
กดดิเฮ้ย
เฮ้ยกด รออะไรครับ
ได้ยินผมไหม ได้ยินผมไหม
กดดิเอ้ย โทษโทษ
เอ้ายัง
มันไม่ยินกู
เอ้า ไม่กดกูเตะออกดิสน่ะ
ฮัลโหล
จะมาเล่นไหมเนี่ย
เตะออกห้องด้วยนะเออ
มึงก็กดดิ
ไม่ค้าง
เออกดดิวะ
เฮ้ยไม่ผมมีปัญหาไม่ผมมีปัญหาไม่ผมมีปัญหากูว่ากูไม่ตั้งค่าไมค์ละผมจะเปิดไมค์
เวลาว่ะ
auto นะจริงๆผมว่าจะกดเป็นไมค์ปกติ
ไม่ทำไมให้ดีๆวะฮะ
ไม่ เป็นไมค์โอเค ฮัลโหลมาละ
ครับ
มา
เออ
เล่นปากอย่าปากดีดิครับผมไม่ชอบเลย
ขอครับ
ก็ทำไมอ่ะ ก็สิทธิ์ของกูปะจะปากดีก็
แล้ว
เออมันเสียงของผมอ่ะทำไม
ของปากผมไหม เออ
เออ มัน มันไม่ใช่ปากคุณนะหน่อย
อย่าเสือกได้ปะฮะ
เออ
อ๋อชอบจริงๆเลย
อะไรก็มาดิ
เล่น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 ให้ดีเหมือนปากนะครับ
ก็มาดิโอ้
ก็ ก็เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้
นึกว่าจะเก่งหนึ่งดาวนี่ปั๊มมาใช่ไหม
ครับครับปั๊มปั๊มมาครับ
ถามจริง อู้มีหน้า
แตก
กระจอกเกิน
อุ้ยยิงไก่
ผมกระสุนหมดครับ ทำไมครับ
ไก่อะไร น้องกูไม่ไก่
อืมครับครับครับเฮ้ย
บ้าเปล่าเออ
ผมขออย่าอย่าเล่นแล้วแบบ skill ปากไปเลยแบบมันมันเสียสังคมเกมไหม
ก็ ก็ปากผมไง ก็ ก็มันปากผมไง
เออก็เลือกปากปากน้องแหละเข้าใจไหมแต่แบบเล่นดีๆเล่นแบบ
อ๋อครับ ก็ปากผม
ก็ปาก
เล่นไม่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 ต้องปากถ้างั้นจะหาคนเข้ามาเล่นด้วยทำไมครับถ้าแบบเล่นแล้วก็บ่น
อุ้ยแตก
ด่ากันเงี้ย
เอ้า
นี่ผมยังไม่ได้ด่าพวกคุณเลยนะ อยู่ดีมามาว่าผมอะไรเงี้ยอะไรของคุณเนี่ย
ก็คุณช้าทำตัวอะไรไม่รู้เออ
ก็ช้าโอ้
เอา
ผมบอกให้เปิดใหม่ตั้งนานคุณก็ดึงเชงอะไรไม่รู้
เอาก็บอกว่ามันมีปัญหาไงบอกไปแล้วอะไรเนี่ย จะปากดีทำเหี้ยอะไรล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจะเข้ามาทำไมอ่ะ
โอ้ปากขอโทษครับขอโทษครับ
เออ เสียเวลา
เออถ้าไม่พร้อมจะเข้ามามึงคุยอะไรวะฮะถามดิ
อ่ะครับเล่นไปครับเล่นไปอ่ะอย่าปากดีฮะ เล่นแบบเงียบๆได้ไหม
ปากผมครับปากผมปากผม
แบบพูดดีๆไม่ไม่ไม่เป็นอ่ะแบบ รู้จักแบบ
กูไม่ใช่ใบ้กูไม่ใช่ใบ้ทำไมทำไมกูต้องเงียบกูไม่ใช่คนใบ้แล้วหน่อย
มารยาทปะ
แตกครับอืมทำไมหนอ
อ๋อครับครับ ผมผมอยากลองฝีมือพวกคุณจริงๆเลยครับเห็นเห็นเก่งอย่างเงี้ย
จบ จบนี่หนึ่งหนึ่งเลยปะล่ะเอาเปล่า
<laughs> มาเถอะครับเล่นโง่ๆอุ้ยขอโทษครับหลุดปาก
เอาเปล่า
โธ่อย่าปากด
เล่นโคตรโง่อุ้ย
ี
ปากดีปากดีเวน
ดูดูดูสกอร์หน่อยครับดูสกอร์ก่อนนะครับพวกคุณมัน
ทำไม
ก็ก็ทำไมครับ
โคตรโง่โคตรกาก
อะไรนี่เล่นหลายคนก็ได้หนึ่งหนึ่งก็หน่อย
ก็ก็ ก็หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวก็รู้หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวก็รู้
เออหนึ่งหนึ่งก็รู้เออ
ว่าใครโหด
ได้
ใครโหดกว่ากัน อืม
ครับครับถ้าแพ้ถ้าแพ้ทำไงครับ ผมผมมาเล่นแบบสันติอยู่ดีๆคุณมาด่าผมมึงมีปัญหาอะไรกับกูไอ้เหี้ยฮะ
เอาเอาว่าถ้ามึงแพ้
อ๋อทำไมอะครับแล้วแล้วแล้วคุยอะไรอะครับ
เออทำไม
อ่า
ทำไมก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าว่าหนึ่งหนึ่งคงจบเร็วอะพูดแค่นี้
โอ้โห กูชอบพวกมึงจริงๆเลยเด็กเหี้ย กูเข้ามาเล่นด้วยดีๆมาด่ากู
ไอ้เหี้ยคุยเลยอะ
อ่าแล้วเป็นคุยเลยเด็กเหี้ย มึงปากดีได้ไอ้พวกเหี้ย
เอาเอาด่าน้องกูไหมอ่ะ มึงด่าน้องกูไหมอ่ะ
แล้ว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 ทำไมอะครับ
แล้วมึงหนึ่งเหนือกูมึงแพ้มึงให้อะไรกูเฮ้ยปากดีอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ มึงเอาเอาว่าถ้ามึงหนึ่งหนึ่งแพ้กูมึงเอาเอาแคนมึงมาป่ะ
ปากดีให้มันให้มันสุดเหมือนปากดีครับดูสกอร์ก่อนครับปากปากดีก็ดูสกอร์ก่อนน้องน้อง
เหมือนหล่ออะไอ้ควาย เหมือนหล่ออะ
ไม่ได้หล่อครับเท่ด้วย
โอ้ทุยไอ้เหี้ย
อ่าทุยทำโอ้ยขอโทษครับไม่ได้ด่าฮะหลุดหลุดหลุด
เว้ย
ว้ายตายตายโง่
โอ้หนึ่งหนึ่งโอ้โดนมีดอะไรอ่ะโอ้
โคตรน่าสมเพชเลยว่ะพี่
กูต่อกูต่อให้เลยหนึ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกูใช้แต่มีดอ่ะเอาดิ
ทำไมพวกมึงปากดีกันจังวะ
ก็ก็เรื่องผมทำไม
เออเรื่องของพวกกู
เออพวกกู
ไม่เสือกไม่เสือก
สกอร์อย่าอย่าติดลบเลยอย่าติดลบเลยเก่งจริง
โอ้ มันก็ได้แค่หลอยเหรอวะ ทำคำพูดเยอะ
ไม่ได้หลอยเหรอครับ
หนึ่งดาวแล้วหายินเพื่อนมาเปล่า
ใช่ครับผมยืมเพื่อนมาครับ รู้ได้ไงเนี่ย
ก็น่าจะใช่ละ
เอ้าเป็นไรครับ ตาตาตาเป็นไรครับเมื่อกี้
กูต่อให้เฉย
โอ้ยแตกอุ้ย โอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ต่อให้เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอของ
เออ ยีนั่นมันปาก
มันไม่มี
จริง
ดี
ต่อหรอครับมันมีแต่โง่
มึงเจอของจริงเนี่ยกูเอาจริงแล้ว
นี่มันมีแต่โง่อย่างเงี้ยครับ
โอ้ก็ได้แค่หลอยเหรอวะไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้หลอยครับเดินมาไม่เช็คเองครับเขาเรียกว่าโง่ครับ
ก็
คนคนฉลาดเขาจะเช็คนู่นเช็คนี่แต่คนโง่มันจะไม่เช็คครับ
ใช่เปล่า
เนี่ยครับเหมือนเมื่อกี้อุ้ย
อ๋อครับ
อะไรอะอะไรอะนี่ขนาดลอยหลังไอ้ยังยิงไม่ได้เลยโอ
<laughs> อ๋อเมื่อกี้ซึ่งหน้าครับ
้
เก่งเขาเรียกว่าเก่งแต่ปาก
เมื่อกี้ เก่งแต่ปากโอ้โหดูสกอร์ผมก่อนคุณ แต่ว่าว่าผมเก่งแต่ปากอะผมขนาดผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะ นะ
ผมก็อ่อนให้เฉยทำไม
ผมไม่ต้องอ่อนนะครับ ปกติก็อ่อนอยู่แล้ว
ฮะ
ฮะเฮียอะไรอะ ฮะฮะเฮียอะไรอะ
เอ้าทำไมอ่ะ
โวยเลยอะ
แล้วแล้วมันคุยแหละ เก่งเหรอวะ
ว่าให้พวกมึงสองหนึ่งเลยปะ กูกูต่อให้ไป
โอ้ยทำเก่งนะเลยหนึ่งหนึ่งก็แพ้
กูไม่ต้องไม่ต้องสองหนึ่งหรอกกูคนเดียวก็พอแล้ว
อ่ะกูให้สองหนึ่งเลยมาเอาไหม
เออ
เฮ้ย
มาดิไอ้เหี้ย
ไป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 
มาดิกระจอก
มึงมึงจะเล่นดีๆกันไหมกูกูไม่อยากหนึ่งหนึ่งหรอกมึงมึงพูดดีๆกันเถอะ
กลัวเหรอกลัวเหรอ
กลัวเหรอแค่นี้มึงกลัวหนึ่งหนึ่งดาวเนี่ยมึงกลัวมึงมึงกลัวสองดอกอ่ะถามจริง
ไม่ได้กลัวครับแต่ผมต้องการที่
ก็มา
ทำไมอ่ะก็กูก็กูอยากหนึ่งหนึ่งอ่ะกล้าเปล่าถามแค่นี้กล้าเปล่า
ห้อง ห้องสิบสี่แล้วกล้าเข้ามา
เอา
ถ้ากล้าเข้ามา
เอาเอากระโปรงไปใส่เปล่า
มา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 ให้มันจบจบไป
ห้องสิบสี่ถ้ากล้าเข้ามา ไอ้กระจอกถ้าสองหนึ่งเราแพ้อ่ะ
ถ้าแพ้กูกูลบแคนเลยไป กูเดี๋ยวกูลบแคนโชว์พวกมึงเลยไป
อ่า กูแล้วนะ
เออมา
โอ้
ปัญญาอ่อน
ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยแคนกระโปงแบบนั้นอ่ะ
ก็เรื่องของมึงเอาแล้วแต่มึงอยากได้อะไรอ่ะกูให้หมดถ้า
แขนเวลสอง
ถ้ากูชนะให้กูทำอะไรมึงขอโทษกูไหม
แค่
ถ้ากูจะชนะมึงมึงขอโทษกูไหม
เอาเปล่ามาดิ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 
มึงด่ากูอ่ะ
ผมนับถือเลย
นับถือ
เออกูยอมเป็นลูกน้องเลยอ่ะเด็ก
มึงไม่กูไม่อยากให้พวกมึงนับถือกูหรอกเพราะความคิดพวกมึงแม่งโคตรดักดานอ่ะเด็กเหี้ย ใช่ไหม
อะไรกูไม่เด็กแล้วควายกูอายุ
แล้วแต่มึงผู้ใหญ่อย่างเหี้ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมีคนนับถือได้เหรอ
เยอะแล้ว มี
เอ๊ะ
มีอืมจ้ะ
โอ้
มีแต่เด็กเหี้ยอย่างไอ้เนี่ยไอ้เด็กเหี้ยเนี่ย มา จบจบนะ
มามา
สองหนึ่งเลยไหม
ไม่ลองนะไม่ลองนะ
ไม่ร้องครับไม่ร้อง
อย่าร้องนะไอ้แก
เออ
จ้ะ อุ้ย
โอ้
อุ้ย
กระจอกว่ะ
อืม
ดูแค่วินแรกก็รู้แล้วว่าวินต่อไปเป็นยังไงโอ้น่าสมเพช
อ๋อครับ ครับผมครับ
ครับผมทำไม
นี่ผมไม่ได้ใส่หน้ากากนะผมบอกให้
ครับผม
อ้างอ้างใส่กูรู้กูเห็นเมื่อกี้กูเช็คอยู่
ผมไม่ได้ใส่ฮะ เช็คเครียดเลยเช็คได้เหรอ
กูเช็คอยู่กูมี item เช็คอยู่
โอ้แตกพี่
อืม
เอา
สวย เล่นได้แค่นี้โอ้
ครับพี่ขอโทษครับพี่
หลับก่อนเล่นดีกว่าเว้ยเจอมึงอ่ะ กูถอดหูฟังเล่นได้ไหมไม่ต้องฟังเสียงก็ชนะกูอ่ะ
ครับครับเล่นให้ดีก่อน
ครับผมสองศูนย์ครับ
โอ้ยนี่กูต่อให้นะ
อยู่ไหนอะ เอ้า เอาพี่ตายแล้วเหรอ
ต่อให้มึง สองหนึ่งเอง
เล่นดีๆหน่อยเล่นดีๆหน่อยอันนี้คือผมให้สองหนึ่งเลยนะ
ผมยิงไม่โดนเลยว่ะ
อุ้ย
ก็มาดิควายโอ้จะมาวัดอะไรฝึกฝึกยิงกระบอกก่อนป่ะฝึกยิงกระบอกก่อน
โคตรกระโปง กะโหลกหมา
โอ้โห
ได้ครับพี่ได้ได้ผมขอโทษครับพี่ ที่แม่งโคตรโหดไปเลย
กะโหลกหมากะโหลกหมา
โอ้ยเหี้ยเมาส์เป็นเหี้ยวะยิงไม่โดนเลย
ทิ้ง
อุ้ย โอ้พี่ไม่รีบไปตายยังวะ
อื
เมาส์กูไม่ดีเมื่อกี้
ม จ้ะ
เมาส์กูมันกระตุกกระตุกว่ะ
กระตุกกระตุก
หน้าผมพี่
อะไรอะไรมึงล้อเลียนกูเหรอไอ้ควาย
อุ้ย อุ้ยยิงไม่โดน
เล่นโง่
ผมเจ็บผมเจ็บผมถอยละ
ๆนี่ไงนี่ไงโดนไปดิโดนไปดิโอ้ยเหี้ย
กิด
แม่งมึงแม่งขี้โกงไอ้สัตว์ ใส่เลือดร้อยร้อยสามสองเขาใส่เลือดร้อยกัน
กงไงวะ เอ้า กูพวกมึงก็ใส่สามสองอ่ะ
กูใส่เลือดร้อย น้องกูใส่เลือดร้อยเลย
มาเดี๋ยว
โอ้โห
ต่อให้ต่อให้
ต่อให้เฉยทำไม
<laughs>
เดี๋ยวกูเอาสไนมายิงมึงเลยดีกว่าจบจบไป
เอามาดิมาดิมาเถอะมาเถอะ
ต่อให้เอาสไนยิงมัน
เอาเคทูมาเลยดีกว่า
มึงจบนี่มึงขอโทษกูด้วย ถ้ากูชนะ
ชนะได้ก่อนครับค่อยปากดีโอเค
เออ
ใช่ครับพี่
ไหนได้ก่อนดีกว่า
อุ้ย มดกัดโอ้ อุ้ยเจ็บแล้วน่ะเขาเจ็บแล้วน่ะอุ้ย
โอ้ยเหี้ยพกโกงยิบหายเลย
ไม่เกี่ยวพกโกงหรอก คุณคุณอยากจะเล่นแบบโชว์พาวไงแต่คุณโง่ไง
โง่เกียเลยไอ้เหี้ยมึงเล่นโกงอ่ะ
เอาสไนไปดีกว่าวะ คนประเภทนี้ไม่ต้องปืนกลหรอก
กูขนาดกูเล่นสไนมึงอย่าเล่นบนพกเกียนกูเลย
เอ้ากูอยากเล่นเองนี่ไม่ได้บอกให้เล่นเนี่ย
ไปพกด้วยวะ กับคนพันนี้
อ่าเล่นพกไป
อีกระสุนหมด
โอ้ยเหี้ยแม่งเล่นโกงอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอา
โอ้โห
นี่กูไม่ขอโทษหรอกไอ้เหี้ยเล่นโกงไอ้เหี้ย
เอาพูดขอโทษมาจะจบจบมาเล่นกันดีๆจบจบกูกูจะได้ไม่ต้องด่าพวกมึงด้วย
กระจอกชิบหาย
ไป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 
มึง ไปที่อะไร
ไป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 ออกห้องไปไป
ไปไปไปกันตีนมาไป
เอาไม่ไปอ่ะกูอยู่ในเนี้ย
ไปไปกันตีนมา
ทำไมอ่ะ ไม่ไปอ่ะ
ไป
ไม่ไปอ่ะขอโทษมา จบจบขอโทษมา
ทำไมทำไมกูต้องขอโทษอ่ะไหนเราบอกเหตุผลดิ
มึงมึงมึงขอโทษกูมาให้มันจบจบไป
เราบอกเหตุผลดิ เราบอกเหตุผลดิทำไมกูต้อง
อ่ะมึงด่ากูกูเข้ามามึงก็ด่ากูแล้วอ่ะเย้กูทำไง หึ
ก็กูบอกกูพูดเรียกมึงมึงกูเห็นไหมมึงก็ติดอยู่แต่มึงทำเบ้าไงทำเป็นไม่ได้ยินไง
เออ
กูกดกูจะใช้ปุ่มกด
กลัวส้นตีน
มันมันกดไม่ติดครับพี่ พี่เป็นเฮียอะไรอ่ะด่าผมอ่ะ
อ๋อแล้วเป็นครูเลยเหรอครับ
อ่า เด็กเด็กเฮียอย่างนี้ไม่เจริญหรอกมึงอ่ะ
เรื่องกูทำไม
เออ ไปไปน่ารำคาญพวกพวกนายหี
ไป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 
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ คือวันแรกกูมากูก็เจอพวกเด็กเปรตพวกนี้ละก็กะจะไปเกรียนชาวบ้านเขากูโดนไอ้เหี้ย โอเคถือว่าเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เอาไว้หัวร้อนคลิปหน้า กูจะทำอีกอยู่ไหมเนี่ย ไปปะเจอกันบ๊ายบายครับถ้าใครอยากเข้าแคนก็มาเข้ามากูจะได้มีเพื่อนเล่นจะได้ไม่ต้องไปหาเพื่อนเล่นแบบนี้อีกไปไปละ